ช่วงนี้ค่ะคุณผู้ฟังคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยวหน่อยเนาะการเตรียมความพร้อมนะคะที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะว่าปีนี้เนี่ยโอ้โหหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเมษายนใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ นับหนึ่งถึงยี่สิบเอ็ดเลย แต่จริงๆก็คือเหลื่อมกันในแต่ละพื้นที่
ค่ะ
เนี่ยอย่างกรุงเทพเนี่ยก็ตามชื่อเลย ตามชื่อวันสงกรานต์แล้วก็ที่ประกาศหยุดเลยคือ
ค่ะ
สิบสองถึงสิบหก
ใช่
ห้า วันนี้ก็เน้นๆแล้วนะ แต่มันจะมีจังหวัดใกล้เคียงหรือภูมิภาคต่างๆที่เขาจัดอาจจะจัดหลังหรืออาจจะจัดหน้าหรืออาจจะก่อนระหว่างอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
แล้วก็เราก็ยังคงคอนเซปต์เดิม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ศาสตร์สนุกปักหมุดไทยแลนด์อยู่
นี่ไงวันนี้ดิฉันก็เตรียมเสื้อมารับเลยนะเห็นไหมเป็นลายดอกเลยนะคะ
อืม ศาสตร์สนุกปักหมุดไทยแลนด์นะคะ
<laughs> ถูกต้องแต่วันนี้เพิ่งสาดดิฉันนะคะและในวันนี้เราจะไปพูดกันที่ภูเก็ตละกันนะคะมาดูกันหน่อยว่าการเตรียมความพร้อมรับรับนักท่องเที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์ของจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเขาเตรียมอะไรกันบ้างนะคะวันนี้ทางรายการจะพูดคุยกับคุณธเนศตันติพิริยกิจค่ะท่านเป็นนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตนะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะท่านคะ
<laughs> อ่า สวัสดีค่ะ
สวัสสวัสดีครับ สวัสดีคุณนฤนาถกับคุณสันพรใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นฤนาถกับสันพรค่ะ
ครับแล้วก็ท่านผู้ฟัง ครับผมครับ
ค่ะ
ผมธเนศครับครับผม
ค่ะ
ค่ะ คุณณเนศคะ นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตตอนนี้เป็นไงบ้างคะ คึกคัก พร้อมพอที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์หรือยัง หรือว่ามีใครเดินทางมาบ้างหรือยังคะนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่
จริงๆแล้วอย่างนี้ครับในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยครับจังหวัดภูเก็ตเนี่ยเอ่อมันอาจจะเริ่มเข้าเขาเรียกว่าเข้าช่วง low season ของนักท่องเที่ยวต่างชาติ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นฤดูการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวไทยเป็นหลักที่ผ่านมาในหลายๆปีนะครับปีนี้ก็คงจะคล้ายๆเดิมก็คือแปลว่าจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยแต่เผอิญปีนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติในช่วงเมษาเนี่ยอาจจะไม่ได้ลดจำนวนลงมากนักในขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวไทยก็จะเป็นตลาดหลักที่จะเริ่มเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวซึ่งปีนี้ครับภูเก็ตน่าจะเป็นปีแรกที่ภูเก็ตเนี่ยจะมีการจัดเทศกาลท่องเที่ยวด้านการด้านสงกรานต์เนี่ยครับ
ค่ะ
มากกว่าหนึ่งวันเดิมๆเนี่ยภูเก็ตเรามีมีงานสงกรานต์อยู่แค่หนึ่งวันคือวันที่สิบสามวันเดียวครึ่งวันเช้าแล้วก็ค่ำๆก็เลิกหมดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปีนี้ครับทางจังหวัดได้ร่วมกับทางภาคเอกชนกับหน่วยงานราชการแล้วก็อปทเนี่ยนะครับก็มีการจัดงานแบ่งกันออกมานะครับก็เริ่มตั้งแต่วันที่สิบสองนะครับที่ป่าตองเนี่ยครับก็จะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์เนี่ยครับวันที่สิบสองถึงวันที่สิบสี่นะครับก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
จัดสามวันเต็มนะครับส่วนในเมืองเนี่ยครับโดยองค์องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับก็ร่วมกับเทศบาลเมืองก็จะมีการจัดเทศกาลสงกรานต์ก็จะมีการจัดตั้งแต่วันที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับก็ก็แต่ว่างานก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับงานหนึ่งที่ผมคิดว่าอยากจะแนะนำให้ คนไทยมาเที่ยวที่จังหวัดภูเก็ตก็คืองานที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ได้ร่วมกับทางเทศบาลเมืองจัดนะครับก็คืองานเนี้ยเราจะมีชื่อที่คนรู้จักคุ้นปากว่าจะเป็นสงกรานต์โนแอลสงกรานต์โนแอลก็คือเป็นสงกรานต์ที่ไม่มีแอลกอฮอล์เลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยครับสงกรานต์โนแอลที่จังหวัดภูเก็ตเนี่ยครับเอ่อน่าจะเป็นงานสงกรานต์ที่เอ่อเป็นเราเราเนี่ยเริ่มมาประมาณสักสิบสิบกว่าปีแล้วครับนะครับแล้วก็อ่าใช่แล้วก็เป็นเป็นการร่วมร่วมกันของภาครัฐภาคเอกชนนะครับซึ่งในปีแรกๆที่มีการจัดงานสงกรานต์โนแอลเนี่ยก็เหมือนกับ
อ๋อค่ะ
ก็มีเดาสำหรับหลายๆคนว่าเอ๊ะคุณจัดสงกรานต์แล้วคุณไม่มีแอลกอฮอล์เนี่ย
อ้าว นั่นน่ะสิ
มันจะ
จะสนุกไหม
มัน มันมันอ่ามันจะสนุกไหมมันจะ success ไหมนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ก็ปีปีที่แล้วอะครับปีที่แล้วเอ่อมีคนเข้างานเฉพาะช่วงเย็นเนี่ยครับงานก็จะจัดช่วงเย็นเนาะมีคนเข้างานเนี่ยประมาณสักสามหมื่นกว่าคน
โอ้ เยอะนะคะ
อ่าแล้ว
ค่ะ
ใช่ใช่แล้วก็จะเป็นงานที่เด็กๆก็มาเที่ยวเยอะเพราะว่าเป็นสงกรานต์ที่ปลอดทุกเรื่องนะครับก็จะมีการควบคุม
ค่ะ
ปลอดภัยด้วย
ตั้งแต่ no แอลกอฮอล์
ค่ะ
เอ่อ no no พวกควันทุกชนิดเอ่อห้ามแล้วก็ห้ามใช้พวกแป้งพวกสีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
และที่สำคัญก็คือสงกรานต์โนแอลเนี่ยครับเราได้รับเลือกให้เป็นหนึ่งในสิบห้าสงกรานต์ทั่วประเทศที่ที่เป็นวิถีไทยสนุกและปลอดภัยไร้ความรุนแรงนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเป็นหนึ่งในสิบห้าที่ที่เราได้รับรางวัลนะครับอันนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืองานเทศกาลสงกรานต์นอกจากนั้นเนี่ยครับในส่วนของภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห้างเองหรือพื้นที่หลายๆที่เองนะครับก็จะมีการจัดงานสงกรานต์เพื่อให้ให้กับลูกค้าก็ก็จะมีการจัดงานจัดคอนเสิร์ตก็จัดไปหลากหลายหลายหลายมุมหลายหลายพื้นที่ครับผมอันนั้นก็คือเป็นรูปแบบของการจัดเทศกาลสงกรานต์โดยหลักๆของของปีนี้ของจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะ อยากให้ท่านนายกสมาคมได้ เอ่อ ฉายภาพให้เห็นนะคะ แนะนำหน่อยว่าสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้เนี่ย มีตรงไหนเป็นพิเศษไหมคะ หรือว่า เอ๊ะ ถ้าไม่ไปตรงนี้เนี่ยมาไม่ถึงนะ
ก็จริงๆแล้วนอกจากงานเทศกาลสงกรานต์ที่ผมบอกนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าคนชอบ
ค่ะ
entertainment ก็อาจจะเข้าไปที่ป่าตองนะครับถ้าแบบสงกรานต์แบบที่บอกก็คือว่าเป็นสงกรานต์โนแอลพาครอบครัวพา family มาเที่ยวก็อันนี้อันนี้ก็ก็เป็นหนึ่งในเอ่อเป็นสองสองงานที่ผมคิดว่าไม่ควรจะพลาด
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับผมคิดว่าภูเก็ตเองเนี่ยถ้ามาภูเก็ตแล้วเนี่ยครับเราก็มีแหล่งท่องเที่ยวที่ผมคิดว่าเหมาะกับหน้าร้อนเนาะสงกรานต์เนี่ยอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เยอะอาทิเช่นเราพูดถึงสวนน้ำอย่างเงี้ยครับภูเก็ตเนี่ยมีสวนน้ำสามสวนน้ำที่ที่ถือว่าเป็นสวนน้ำที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดนะครับไม่ว่าจะเป็นสวนน้ำอันดามันด้านะครับ
ค่ะ
ที่มีเครื่องเล่นที่แบบโอ้โหลงทุนอย่างมากมายมหาศาลหรืออย่างบลูทรีก็อาจจะเป็นทะเลเทียมที่น่าจะใหญ่ที่สุดนะครับแห่งหนึ่งของของประเทศไทยหรืออาจจะไปที่
ค่ะ ค่ะ
Splash Jungle ก็จะมีสวนน้ำที่ผมคิดว่าน่าท่องเที่ยวซึ่งทั้งทั้งสามสวนน้ำเนี่ยครับก็กระจายอยู่ทั้งเกาะเลยนะครับสเปรสเปรชอยู่ทางเหนือ
ค่ะ
บลูทรีก็อยู่ตอนกลางแล้วก็ ถ้ามาอันดามันดาก็จะอยู่มาทางตอนใต้นะครับนอกจากนี้ครับก็ยังมีกิจกรรมอื่นๆที่ผมคิดว่าถ้ามาภูเก็ตแล้วน่าท่องเที่ยวหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่ตอนนี้ผมถือว่าเป็นเทรนด์ของการท่องเที่ยวที่สำคัญก็คือที่เขาเขาเรียกกันว่าเป็น local experience หรือบ้านเราจะเรียกว่าท่องเที่ยวชุมชน
ค่ะ
ภูเก็ตเนี่ยครับเรามีท่องเที่ยวชุมชนที่มากมายประมาณสักสิบกว่าท่องเที่ยวชุมชนแล้วก็
อืม
มีหลายๆท่องเที่ยวชุมชนที่เราเนี่ยได้รับรางวัลทั้งระดับประเทศระดับนานาชาติมาแล้วนะครับอาทิเช่นถ้าเราพูดถึงท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยครับหนึ่งในท่องเที่ยวชุมชนที่ผมเชื่อว่าทั้งคนไทยและคนต่างชาติปัจจุบันมาแล้วจะต้องมาเช็คอินก็คือท่องเที่ยวชุมชนเมืองเก่านะครับ
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยในในในย่านของท่องเที่ยวชุมชนเมืองเก่าเนี่ยครับเราก็จะมีนอกจากมีการจัดจัดรูทของการท่องเที่ยวมีมีการทำสอน cooking อาหารแล้วก็มีอาหารพื้นเมืองให้กินแล้วเนี่ยครับ สิ่งหนึ่งที่เราจะทำในในในทุกสัปดาห์ก็คือเราจะมีถนนคนเดินตอนเดิมเนี่ยเราจะมีแค่ถนนเส้นเดียวชื่อถนนถลาง
ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยครับเราก็จะขยายไปอีกไปอีกเส้นหนึ่งซึ่งอยู่ข้างๆกันนะครับก็คือถนนพังงาก็อันนี้ก็ก็เป็นเป็นเป็นจุดจุดเช็คอินจุดท่องเที่ยวหรือถ้าไม่อยากท่องเที่ยวในเมืองอยากท่องเที่ยวแบบท่องเที่ยวชุมชนวิถีชุมชนแบบอื่นก็อาจจะไปดู ท่องเที่ยวชุมชนท่าฉัตรไชยไปดูฟาร์มเลี้ยงกุ้ง
ค่ะ
ไปไปไปกินกุ้งมังกรอะไรอย่างเงี้ยครับอันอันนั้นอันนั้นก็ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ผมคิดว่าน่ามาท่องเที่ยวแล้วก็ผมคิดว่าอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดภูเก็ตที่ทุกคนมาภูเก็ตแล้วมักจะพูดถึงไม่พลาดมาโดยเสมอเสมอก็คือว่าภูเก็ตเนี่ยครับได้รับ
อืม
รางวัลเมืองสร้างสรรค์จากยูเนสโกว่าเราเป็น เมือง gastronomy
ค่ะ
เป็นการสร้างสรรค์ทางด้านอาหารแปลว่าตอนนี้ครับอาหารภูเก็ตแทบทุกชนิดนะครับก็จะเป็นอาหารที่ถือว่าเป็นอาหารที่เราเราเราได้รับรางวัลจากจากยูเนสโกนะเป็นเป็นเมืองสร้างสรรค์ทีนี้ถ้าเราพูดถึงอาหารภูเก็ตนะครับผมคิดว่าเรามีอาหารพื้นเมืองให้โอ้ให้ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยมาชิมหลากหลายมากครับตั้งแต่อาหารพื้นเมืองที่เป็นสตรีทฟู้ดที่เป็นอาหารที่มีเฉพาะที่ภูเก็ตนะครับแล้วก็อาจจะมีชื่อแปลกๆที่หลายๆคนอาจจะงงอะไรเงี้ยครับว่าเอ้ยมันมันมีชื่อแบบนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรามีขนมชื่อแปลกๆอย่างเช่นเรามีขนมกล้วยตาลามอย่างเงี้ยครับก็จะเป็นขนมที่
เป็นยังไงคะ?
เอ่อเป็นแป้ง กล้วยตาลามเนี่ยครับมันจะเป็นกะทิอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็เป็นแป้งกับเอ่อ
ค่ะ
มันแป้งนุ่มๆเนี่ยนะครับเอ่อคล้ายๆกับขนมเปียกปูนนะครับแต่ไม่แต่แต่คือคือ
อ๋อ
texture คล้ายๆกันแต่รสชาติกับกลิ่นเนี่ยต่างกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่านะครับหรืออย่างมีอาหารคาวก็ เอ่อเราพูดถึงปอเปี๊ยะสดปอเปี๊ยะสดกรุงเทพก็จะมีสไตล์หนึ่งแต่ถ้ามากินปอเปี๊ยะสดภูเก็ตก็จะอีกสไตล์หนึ่งหรือเราจะมีของทอดที่เราเอามากินเล่นเช่นเอ่อที่เราเรียกว่าเกี้ยนนะครับเกี้ยนนี่ก็จะเป็นการเอามันหมูมาห่อกับหมูสับกับหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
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 หรืออย่างเรามีหมี่เราเรามีเส้นหมี่ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ใช่มีฮกเกี้ยนมีฮกเกี้ยนภูเก็ตนี่มีสองสไตล์นะครับ
มีฮกเกี้ยน ค่ะ
ค่ะ
สไตล์หนึ่งเราเรียกว่าเป็นหมี่ผัดนะครับอีกสไตล์หนึ่งเราจะเป็นหมี่น้ำนะครับที่เราเรียกว่าหมี่เชคอย่างเงี้ยครับ
อืม
ค่ะ
นอกจากนี้ครับนอกจากพวกอาหารพื้นเมืองพวกนี้ครับซึ่งเรายังมี วาไรตี้ของอาหารเนี่ยเราก็ยังมีอาหารพวกซีฟู้ดอาหารถิ่นเช่นน้ำพริกกุ้งเสียบ น้ำพริกกุ้งสด
ค่ะ
แกงส้มนะครับผัดผักเมียงผัดผักสตออะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาภูเก็ตก็ได้เข้ามาแล้วก็ได้มาสัมผัสอาหารพวกนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องของ
อืม
gastronomy นะครับที่ที่ที่
ค่ะ
ค่ะ
เราได้รับการยอมรับจากยูเนสโกเรื่องอาหารนี่เราไม่ได้มีแค่แค่แค่ยูเนสโกอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วก็จะมีเรื่องของพวกมิชลินที่เราก็จะมีพวก street food อะไรเยอะแยะนะครับอาจจะมีร้านดังๆหลายๆร้านที่อยู่ใน list ของการเช็คอิน แล้วนอกจากพวกนี้แล้วครับก็ยังมีเรื่องของคาเฟ่นะครับ
อ้าว เยอะเลยไหมคะ
คาเฟ่ของภูเก็ตก็จะมีการเยอะครับมีการกระจายอยู่ทั้งในย่านเมืองเก่าย่านริมทะเลก็จะเยอะไปหมดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ยังมีนอกเหนือจากพวกนี้ก็จะมีกิจกรรมอื่นๆนะครับ
อืม
ค่ะ
ที่ผมพูดไปแล้วเช่นกิจกรรมกิจกรรมพวก adventure มี zipline นะครับให้ให้ให้คุณมามามาสัมผัสความตื่นเต้นนะครับเป็น zipline ขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็มีการ เชื่อมโยงกันไปนะครับหรือแม้กระทั่งกิจกรรมทางเรือก็ก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจในอดีตเวลาเราพูดถึงภูเก็ตทุกคนก็จะนึกถึงอีกอีกอีกที่หนึ่งก็คือแหลมพรหมเทพ
ค่ะ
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 แหลมพรหมเทพภูเก็ตเนี่ยก็โอ้ทุกคนก็จะแบบ
ไปดู
ไปดูพระอาทิตย์ตก
จุดชมวิวอืม
พระอาทิตย์ <chuckles>
ใช่แต่ปัจจุบันเนี่ยแทนที่เราจะดูพระอาทิตย์ตกจากจากแหลมพรหมเทพอย่างเดียวเนี่ยครับคุณสามารถที่จะขึ้นเรือคาตามารันเป็นเรือยอชนะครับ
ค่ะ
เป็นเรือยอชสองท้องขับออกไปแล้วก็ฝั่งขวาก็จะเป็นแหลมพรหมเทพฝั่งซ้ายเป็นพระอาทิตย์ตกอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะเป็นอีกหนึ่ง
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์หรือ อีกอันหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกันก็จะมีแหลมชื่อแหลมกระทิงนะครับแหลมกระทิงเนี่ยก็จะเป็น adventure หน่อยถ้าคุณอยากดูพระอาทิตย์ตกแบบออกแรงนิดนึงก็
ค่ะ
ไปจอดรถแล้วเดินไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็เป็นอะไรที่ผมคิดว่าก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจนอกเหนือจากพวกนี้เราก็จะมีห้างสรรพสินค้าอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วช้อปปิ้งนะครับแล้วก็
ค่ะ
จะมีเรื่องของเอ่อชายหาดนะครับชายหาดก็เรามีหาดตั้งแต่ทางเหนือสุดจนถึงใต้ใต้สุดของเกาะที่เป็นหาดที่ผมคิดว่าสวยงามแล้วก็ในทุกช่วงของพระอาทิตย์ตกเนี่ยผมเชื่อว่าหาดทางตะวันตกของภูเก็ตเนี่ยก็เป็นประสบการณ์ที่ผมคิดว่าน่าจดจำแล้วก็น่ามาท่องเที่ยวครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะอุ๊ยได้ยินแบบนี้แล้วอยากไปเลยอะ <chuckles>
พูดถึง จุดได้จุดเช็คอินให้เยอะมากเลยจริงๆของ
ครับ
ค่ะ
ภูเก็ตนะคะก็
ครับ
ใช่ค่ะ
ต้องยอมรับเลยว่าวันเดียวอาจจะเที่ยวไม่พอแล้วก็สมกับที่ปีนี้เขารณรงค์แล้วก็จัดงานสงกรานต์ที่มากกว่าหนึ่งวัน
ครับ
ใช
ดังนั้น่เรื่องของที่พักล่ะคะพร้อมขนาดไหนแล้วมีโปรโมชั่นมีอะไรเอมีเป้าชี้ให้ประชาชนไป ดูได้ที่ไหนบ้างคะสำหรับการใช้โปรช่วงสงกรานต์
ที่พักเป็นอย่างนี้ครับผมผมผมเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าที่พักที่ภูเก็ตครับจริงๆแล้วเอ่อ
ค่ะ
ที่พักที่ภูเก็ตเนี่ยเรามีตั้งแต่หลักร้อยนะครับ
ค่ะ
จนถึงหลักหลักหลักแสนต่อคืนอันนี้นี่นี่เล่าให้ฟังก่อนว่าเรามีประมาณอย่างนี้ครับก็กระจายอยู่ทั่วทั้งเกาะนะครับทีนี้ก็อยู่ที่
ค่ะ ค่ะ
budget ว่าแต่ละคนจะมี budget ยังไงแล้วก็เรียนอีกเรื่องนึงว่าปัจจุบันนะครับตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกครับว่ามันขยับจากหน้าที่ high high season ที่สุดของภูเก็ตออกมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาห้องพักก็จะเริ่มก็จะเริ่มต่ำลงมานะครับแต่ว่า
ค่ะ
อันเนี้ยครับก็ ก็อาจจะต้องเร่งจองกันนิดนึงผมไม่แน่ใจว่าในช่วงสงกรานต์เนี่ยครับเท่าที่ตัวเลขทททให้มาเนี่ยครับตัวเลขที่ Booking in Advance เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสักเกือบเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วตั้งแต่เดือนที่
โอ้
อืม
แล้วที่ทางทททให้ตัวเลขมานะครับแต่ว่าผมว่าก็ยังก็ยังพอหาได้นะครับโรงแรมในภูเก็ตและโรงแรมในภูเก็ตเองเนี่ยครับก็จะมีหลากหลายอย่างที่ผมบอกครับว่า
ค่ะ
ค่ะ
เอ่อถ้าอยากถ้าถ้าชอบริมทะเลก็อาจจะไปเลือกโรงแรมริมทะเลถ้าชอบในเมืองก็ ชอบก็อยู่ในเมืองก็มีทั้งโรงแรมที่เป็นบูติกเล็กๆนะครับที่น่ารักน่ารักนะครับแล้วก็อาจจะมีการเสิร์ฟอาหารท้องถิ่นหรืออาจจะเป็นโรงแรมสามสี่ดาวที่อยู่ริมทะเลที่บริหารโดยคนท้องถิ่นนะครับสามสี่ห้าดาวหรือแม้กระทั่งเป็นแบรนด์หรือเป็น
ค่ะ
chain ก็ก็ก็มีให้เลือกหมดนะครับแต่ว่าก็อาจจะต้องเร่งการจองมานิดนึงซึ่งผมเชื่อว่าในทุกผู้ประกอบการนะครับก็มีโปรโมชั่นสำหรับสงกรานต์อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ก็ต้องก็ต้องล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 องเข้าไปจองดูอาจจะจองตรงเลยหรืออาจจะโทรคุยกับกับกับแต่ละโรงแรมแต่ละ
ค่ะ
location ที่ที่ตัวเองจะเดินทาง นะครับครับผม
ค่ะ สงสัยต้องรีบจองแล้วค่ะท่าน
อืม
<laughs> เพราะว่าฟังแบบนี้แล้วน่าไปมากๆเลย
ครับ
ใช
นะแล้วดิฉัน
่
ครับ
เนี่ยเป็นสายแบบอาหารน่ะแล้วเมื่อกี้ที่ท่านพูดออกมาว่าอุ้ยต้องไปทานอันนู้นอันนี้อันนั้น
อืม ทำผู้จัดท้องร้องกันเลยทีเดียว
โอ้โหอยากไปมากๆค่ะแต่อีกหนึ่งประเด็นค่ะท่านนายกค่ะที่ที่ถือว่าน่าจะเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะเลือกไปเดินทางไปเที่ยวในแต่ละที่นะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะคะว่าเอ๊ะไปตรงนี้จะปลอดภัยไหมในเรื่องนี้ค่ะทาง
อือหือ
ด้านเอ่อภูเก็ตเนี่ยเขาได้มีการวางแผนเตรียมดูแลยังไงบ้างคะในเรื่องของความปลอดภัย
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเรื่องของความปลอดภัยด้านการท่องเที่ยวเนี่ยครับ ถือเป็น ปัจจัยอันดับต้นๆเลยนะครับซึ่งถ้า destination ไหนก็ตามที่จะเป็น destination การท่องเที่ยวที่ที่ต้องการขึ้นเป็นระดับโลกเนี่ยครับต้องให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอันดับต้นๆแล้วถามว่าภูเก็ตให้ความสำคัญเรื่องนี้เป็นอันดับต้นๆไหมเราก็ให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆไม่ใช่เฉพาะช่วงเทศกาลนะครับเอ่อเล่าให้ฟังอย่างนี้ครับว่าการให้ความสำคัญเรื่อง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 ความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเนี่ยครับ
ค่ะ
โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตร่วมกับทางตำรวจก็คือทางผู้บัญชาการภาคแปดผู้การเองเนี่ยครับก็ให้ความสำคัญมาโดยตลอดทางจังหวัดก็จะมีการประชุมเรียกว่าแทบทุกสัปดาห์แล้วก็จะมีการมาตรการออกมาอย่างล่าสุดเนี่ยครับของสงกรานต์เองก็ ทาง ทางผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับทางตำรวจนะครับแล้วก็ร่วมกับทางอปทก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นร่วมกับอาสาสมัครต่างๆร่วมกับจังหวัดเนี่ยครับก็มีการระดมกำลังแล้วก็ส่งกำลังเนี่ยออกกวาดล้าง จุดที่เป็นจุดเสี่ยงทั้งหลายแล้วก็เชื่อว่าในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองทางทางเขาเรียกว่า อาสาต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็อาจจะน่าเห็นใจจะต้องทำงานหนักมากขึ้นแต่ว่าอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยแต่ก็อย่างที่ที่เล่าครับว่าตอนนี้ครับถามว่ามาตรการความปลอดภัยมีความพร้อมแค่ไหนผมคิดว่าพร้อมในทุกมิติทั้งที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเราพูดกันแต่เรื่องทางบกอย่างเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะพูดเลยไปถึงเรื่องทางน้ำด้วยซึ่งผมเชื่อว่าทางเจ้าท่าเองทางจังหวัดเองก็มีการกำชับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยครับภูเก็ตเองเราก็ผมเนี่ยเอ่อเผอิญได้มีโอกาสเข้าไปอยู่ในห้องประชุมแล้วก็อยู่ในห้องไลน์ในหลายห้องเนี่ยครับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจทางการท่าทางเจ้าท่าเนี่ยก็จะมีการอัปเดตทุกวันว่า เรือที่จะออกจะต้องมีการใส่ชูชีพเรียบร้อยตรวจแล้วก็มีการสุ่มตรวจคนขับเรือเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญนอกจากนั้นขนส่งเองก็มีการเข้มงวดเรื่องของผู้ประกอบการขับรถรับส่งสาธารณะตั้งแต่ขนาดใหญ่รถบัสจนมาถึงขนาดเล็กๆเลยนะครับก็ก็อันนี้ก็ก็ขอให้มั่นใจได้ครับว่าทางจังหวัดเนี่ยให้ความสำคัญเพราะว่าอย่างที่อย่างที่เรียนไปตั้งแต่ต้นว่าเรื่องความปลอดภัยเนี่ยถือเป็นปัจจัยอันดับต้นๆที่นักท่องเที่ยวใช้ในการตัดสินใจเดินทางไป
ค่ะ
destination ไหนก็ตามครับผม
ค่ะ
ค่ะท้ายนี้ค่ะท่านอยากจะฝากอะไรถึงคุณผู้ฟังทางบ้านไหมคะ
ก็จริงๆแล้วท้ายนี้ก็อยากจะฝากทางผู้ผู้ฟังทางบ้านนะครับว่าอยากจะเชิญชวนท่องเที่ยวนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดภูเก็ตเองหรือจังหวัดใกล้เคียงเองผมผมถือว่าจริงๆแล้วครับ ภูเก็ตเนี่ยก็ หลายๆท่านอาจจะมองว่าโอ้เป็น destination ที่ คนไทยไม่ค่อยเที่ยวแต่ข้อเท็จจริงก็คือว่า ภูเก็ตนักท่องเที่ยวไทยถ้าดูเป็น nationality มาท่องเที่ยวมากที่สุดนะครับแล้วก็มากที่สุดมาโดยตลอดแล้วก็ผู้ประกอบการภูเก็ตเองเนี่ยก็ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวไทยแล้วก็อยากจะเห็นนักท่องเที่ยวไทยมาท่องเที่ยวแล้วก็อยากจะเห็นนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเข้ามามากขึ้นแล้วก็อยากเห็นนักท่องเที่ยวไทยเนี่ยเข้าไปท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชุมชนมากขึ้นมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันท่องเที่ยวชุมชนภูเก็ตเองก็มีการพัฒนาไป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 ในหลายในในหลายหลายด้านแล้วครับผมครับ
ค่ะวันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณท่านธเนศตันติพิริยกิจนะคะท่านนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดภูเก็ตที่มาร่วมพูดคุยกันค่ะขอบพระคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ